กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตของใน patch ใหม่กันอีกแล้วนะครับผมแต่ก็เป็นของย้อมสีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูกันด้วยนะครับผมว่าเอาชุดอะไรมาย้อมสีกันบ้างนั่นเองนะครับผมภายในส่วนประกอบชุดนั่นเองนะครับผมนะก็หลายๆคนนะครับผมตอนนี้เนี่ยขอผมมาเยอะมากเลยนะครับผมเกี่ยวกับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ของเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับผมนะก็มีแว่วๆมานะครับผมว่าจะเกี่ยวกับอลิสนะครับผมจะเป็น Free Fire X กับดิสนีย์หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันปล่อยแค่ตัวที่ยังไม่ได้ลงสีออกมานะครับผมก็เป็นแบบตรีมแนวเวทมนต์หน่อยเหมือนกับอลิสนะครับผมก็ใครเคยดูอลิสเนี่ยก็น่าจะทราบกัน น่าจะทราบกันอยู่นะครับผมนะก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูชุดเซ็ตปีกนกใน patch ใหม่กันนั่นเองนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนะบอกเลยนะครับผมว่าไอซ์วอลสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ชุดปีกนกเนี่ยปรับเต็มชุดแล้วนะครับผมนะก็เป็นการย้อมสีนี่แหละจะเป็นเอาอะไรมาย้อมสีก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมนะแล้วก็ในตอนนี้นะครับผมมีเปิดขายแล้วในส่วนของหน้ากากมายราบแล้วก็หน้ากากออร์แกนิกนั่นเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ย เสียดายมากๆนะครับผมตอนนั้นคิดว่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมในส่วนของหน้ากากออร์แกนิกนะครับผมซึ่งมันเป็นกิจกรรมแต่ผมก็เล่นไม่ครบนั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตซื้อไปเลยนี่เป็นไงซื้อไปเลยนะครับผมจัดไปได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของเจ้าหน้ากากเซตออร์แกนิกนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันแบบว่าเต็มๆทั้งชุดแบบทั้ง4ชุดกันเลยไหมว่ามันจะเท่สักแค่ไหนนะครับผมนะสักครู่นะท่านผู้ชม ใส่เซตออร์แกนิกก่อนดีกว่านะครับผมก็เป็นเซตนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ใส่กับหน้ากากตัวนี้นะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่ผมบอกเลยนะครับผมนะแล้วก็เซตถัดไปนะครับผมจะเป็น Project Fact Pro เซตเลซี่ล็อกซี่นั่นเองนะครับผมนี่เวลาใส่กับหน้ากากนะครับผมไหนหน้ากากของมันเอ่ยเวลาใส่กับหน้ากากนะครับผมมันก็จะบังในส่วนของตัวแว่นตานั่นเองนะครับผมนะไหนเอ่ยผมเลื่อนเลยอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมผมเลื่อนเลยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ผมชอบเลื่อนเลยตลอดเลยนะผู้ชมสักครู่นะครับผมนะหาไม่ค่อยเจอเลยนะครับผมเนี่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยน่าจะแว่นตาที่เป็น แถบทองนะครับผมในส่วนของผ้าปิดปากเนี่ยในส่วนของมาสมันเนี่ยน่าจะเป็นตัวแถบสีม่วงนะครับผมไหนเอ่ยไหนเอ่ยอยู่ไหนไหนไหนนี่เลยนะครับผมเลซี่เอาไม่ใช่เลซี่ล็อกซี่มาอันนี้นี่หว่า <laughs> ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเซตเลซี่ล็อกซี่ นะครับผมนะแล้วก็เซตถัดไปนะครับผมจะเป็นของใครเอ่ยสักครู่นะครับผมนะเป็นเซตของ Your Boy TJ นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่ท่านผู้ชมออกแนวแบบโดฟามิงโกเลยนะครับผมนะก็ในส่วนของมาสปิดปากนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นสีชมพูเลยนะฮะ แล้วก็เซตสุดท้ายนะครับผมเซตสุดท้ายจะเป็นของไมยราบนั่นเองนะครับผมก็เป็นหน้ากากยักษ์ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นยักษ์ไมยราบนั่นเองนะครับผมนะเซตเหมือนกับโจโจ้เลยนะฮะ <laughs> ไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่นะครับผมก็ถือว่าครบแล้วนะครับผมในส่วนของการสะสมคอลเลกชันแฟกโฟของผมนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเซตปีกนกใหม่กันเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรกันบ้างหลังจากนั้นเราจะมาดูการย้อมสีกันนะครับผมว่าเอาชุดไหนไปย้อมสีกันบ้างนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับผมที่ได้รับการย้อมสีให้เป็นลายปีกนกทั้งชุดเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมหลายๆคนน่าจะทราบแล้วนะครับผมว่ามันย้อมสีมาจากชุดอะไรนั่นเองนะครับผมนะก็แยกได้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมและ4ชิ้นนี้ก็เป็นแถบทองทั้งหมดด้วยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ซ่อนหมวกกับซ่อนเกราะด้วยนั่นเองนะครับผมนะจะแยกได้เป็นหมวกนะครับผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมแต่ว่าในรูปย่อเนี่ยมันมีแว่นตาด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าน่าจะเป็นแว่นตาคล้ายๆกับแบบเดิมนั่นแหละนะครับผมนะในส่วนหมวกก็มีการย้อมสีให้มีลายปีกนกด้านหลังนะครับผมแต่ว่ากางเกงก็เป็นกางเกง ปีกนกตัวเดิมเลยนะครับผมแล้วก็รองเท้าจะไม่มีลายปีกนกนะครับผมนะแต่ว่าจะเป็นธีมสีแบบว่าธีมสีเดียวกันนี่แหละนะครับผมนะแล้วก็ด้านหลังของเสื้อนะครับผมก็จะมีลายปีกนกด้วยเช่นนั่นเองนะครับผมนะก็จะบอกก่อนเลยนะครับผมว่าในเซิร์ฟบราซิลหรือว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยเซตปีกนกมันค่อนข้างที่จะ rare มากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็เห็น rare อยู่พักหนึ่งนะครับผมในส่วนของตัวกางเกงนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าอย่างอื่นก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ rare ด้วยหรือเปล่านะครับผมเนาะในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมหลายๆคนก็น่าจะมีในส่วนของเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของหมวกแล้วก็รองเท้าที่มีการย้อมสีนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นหมวกแบบเดียวกับผู้ชายเลยนะครับผมสังเกตดีๆจะเป็นหมวกลายเดียวกันเลยนะครับผมแต่ว่าจะหันปีกหมวกนะมาด้านหน้านั่นเองนะครับผมของผู้ชายเนี่ยมันจะหันไปด้านหลังนะครับผมเนาะแล้วก็ทรงผมก็จะเป็นทรงผมเดิมของเบสบอลเลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ รองเท้านะครับผมก็จะมีเพิ่มลายปีกนกขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของชุดผู้ชายเนี่ยจะไม่มีลายปีกนกที่รองเท้านะครับผมนะแต่ว่าของผู้หญิงมันก็มีด้วยนั่นเองครับผมก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมในส่วนของเสื้อเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นแบบเสื้อเบสบอลหรือเปล่านะครับผมเนาะแต่ว่าที่หลุดออกมาในตอนนี้มันก็มีเพียงแค่เสื้อตัวนี้นั่นเองครับผมซึ่งน่าจะเป็นเสื้อเก่านะครับผมนะที่ผมก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูด้วยละกันนะครับผมนะว่าลักษณะมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อย่างถัดไปนะครับผมจะเป็นกระเป๋าปีกนกที่เราเคยรีวิวกันไปเลยนะครับผมก็มีการยืนยันแล้วนะครับผมว่ามาในเซ็ต Angelical หรือว่าเซตปีกนกอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็มาในเซตเดียวกันนี่แหละนะครับผมก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นกระเป๋าเดียวกับกระเป๋าปีกดำเลยนั่นเองนะครับผมแต่ก็เอามาย้อมสีให้เป็นสีขาวออกครีมๆหน่อยนั่นเองครับเนาะผมบอกเลยนะครับผมว่ามันเท่ไม่แพ้กับปีกดำเลยนะครับผมนั้นทำไมผมพูดติดๆขัดๆอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> นะครับผมนะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นไอซ์วอลนะครับผมซึ่งไอซ์วอลเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นไอซ์วอลสีน้ำเงินออกม่วงๆนะครับผมเป็นตรีมสีปีกนกเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็จะมีลายปีกนกอยู่ตรงกลางไอซ์วอลเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตรงกลางด้วยเป็นแกนสีฟ้านั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยเวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงไม่ใช่เป็นการลง mod อย่างแน่นอนนะครับผมเป็นของจริงที่จะมาใน patch หน้าอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเน่เป็นไงแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ท่านผู้ชมเหมือนกับว่า GM จะได้ยืนยันโกรอยัลมาแล้วหรือเปล่าในคลิปของ GM Stream นะครับผมนะก็ถ้าใครทราบโกรอยัลแบบว่าแน่นอนแล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ปักหมุดไว้ด้วยละกันนะครับผมนะในส่วนกิจกรรมเนี่ยผมยังไม่ ละเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมเดาผลโกรอยัลนะครับผมก็ไปสามารถไปเดาได้ในคลิปเดิมนั่นแหละนะครับผมจะเดาเป็นชุดสีเขียวเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับผมนะชุดที่ GM บอกใน stream นั่นแหละนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของเซตปีกนกนะครับผมที่จะเข้ามาใน patch หน้านั่นเองนะครับผมก็จะมีกระเป๋านะครับผมกระเป๋าปีกนกดำที่มีการย้อมสีนั่นเองนะครับผมก็เป็น กระเป๋าสะพายตัวไหนเอ่ยที่เป็นปีกสีดำนะครับผมก็เป็นปีกตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นการเอาไปย้อมสีแบบว่าเป็นสีขาวแบบขาวครีมๆหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเป็นปีก Devil กับ Angel นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันปีกดำเนี่ยปีกขาวเนี่ยผมก็ว่าเท่ไม่แพ้กันแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็อย่างถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดเซ็ตนะครับผมที่มีการย้อมสีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้ชายกันก่อนนะครับผมว่าเอาชุดอะไรมาย้อมสีกันบ้างนะครับผมในส่วนของกางเกงนะครับผมก็จะเป็นกางเกงปีกนกเดิมนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ในส่วนของหมวกเสื้อแล้วก็รองเท้าเนี่ยจะเป็นการย้อมสีนะครับผมจากชุดไหนเอ่ยไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยชุดเบสบอลของข้านะครับผมชุดเบสบอลอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่เจอเลยนะครับผมนะหลายๆคนก็บอกให้ผมว่ารีวิวรหัสนะครับผมแต่ว่ารหัสผมมันก็ไม่ค่อยมีของ rare อะไรมาก นะครับผมก็เป็นชุดเบสบอลตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของกางเกงเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไปใส่กางเกงปีกนกแทนนะครับผมกางเกงปีกนกของผมอยู่ไหนเอ่ยใครอยากดูรีวิวรหัสก็ดูตอนนี้ได้เลยนะครับผมนะผมก็เลื่อนหาไปทั่วนะครับผมหาไม่เจอนะฮะ <laughs> หาทีก็แบบหาหลงลืมมั่งนะครับผมนะกางเกงปีกนกอยู่ไหนครับเนี่ยโอ้หายากเกินนะครับผมนะกางเกงปีกนกกางเกงปีกนกของผมกางเกงปีกนกอยู่ไหนเอ่ย โอ้จะสุดแล้วมั้งเนี่ยโอ้อยู่นี่เลยนะครับผมก็เป็นการย้อมสีแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของเซตผู้ชายนะครับผมนะรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดก็จะเป็นการย้อมสีแบบนี้ เลยนะครับผมย้อมสีให้เป็นปีกนกทั้งชุดนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวผู้หญิงนะครับผมที่มี
Time to slice and dice.
I love feeling the wind.
การย้อม สีไปนะครับผมก็จะเป็นชุดเซตเบสบอลนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเซตผู้ชายเลยนะครับผมแต่ว่าจะไม่ย้อมสีเสื้อเหมือนกับตัวผู้ชายนะครับผมก็คือเสื้อปีกนกเนี่ยมันมีอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวให้เหมือนการย้อมสีหน่อยนะครับผมหมวกก็จะเป็นหมวกตัวนี้เลยนะครับผมนะก็สวมใส่ชุดเบสบอลไปก่อนนะครับผมแล้วก็เสื้อปีกนกเหมือนว่าผมจะมีอยู่หน้าของผู้หญิงนะครับผมนะสักครู่นะท่านผู้ชม เสื้อปีกนกมันน่าจะพิมพ์หาได้นะ Free Fire เนี่ยนะครับผมนะ เสื้อปีกนกเสื้อปีกนกเสื้อปีกนกอยู่ไหนหว่าอยู่ไหนหว่าเป็นแถบสีน้ำเงินเหรอเนี่ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมในส่วนของเสื้อปีกนกนั่นเองนะครับผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับผมก็จะเป็นกางเกงปีกนกเหมือนเดิมนะครับผมเป็นกางเกงตัวนี้เลยกางเกงปีกนกของชายและหญิงเนี่ยมันแยกกันนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเซตผู้หญิงที่มีการย้อมสีนั่นเองนะครับผมก็ย้อมสีจากชุดนี้นี่แหละนะครับผมนะในส่วนไอซ์วอลก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยผมยังไม่อัปเดตนะครับผมเพราะว่ามันยังมีแบบว่าแค่แบบคร่าวๆนะครับผมแต่ถ้ามันไม่มีอะไรลงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาลงให้ดูแล้วกันนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมทายผลในส่วนของตัว โกลรอยัลใหม่นะครับผมก็ไปร่วมกันได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้บนตัว i ข้างบนเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเปลี่ยนในอีก 33 ชั่วโมงนะครับผมก็อีกประมาณ 1 วันครึ่งประมาณนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เจอคลิปหน้าละกันนะครับผมบ๊ายบายจุกรู